手をつないで走ってゆこう、海の向こうへ。二人の声が響いてる。終わらない夏のメモリー。
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน
ฮัลโหล
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
สุวรรณภูมิ
ใช่ เรากำลังจะไปเที่ยว
ไม่บอกเดี๋ยวมารอดูเอาเองแล้วกัน
ไม่ได้บอกตั้งแต่หน้าคลิปอีกแล้ว
เอาบอก เอาบอกเหรอโอเคญี่ปุ่นครับผมไปโอซาก้า
ใช่ โอซาก้าแล้วก็ไป Kinosaki เดี๋ยวเราว่ากันอีกทีว่ายังไง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะบอกเป็นเรื่องเรื่อยๆไปนะคะ
เดี๋ยวมีอะไรรอไปดู
ใช่ ตอนนี้เป็นเวลา
สาม
สอง
สอง
ทุ่มกับ3 ทุ่ม
ประมาณนี้
ใช่
เครื่องจะออกประมาณเกือบตีหนึ่ง
1:15แต่ว่าเรากลัวคนเยอะเราก็เลยมาก่อน
ใช่โอเคไป
โอเคไป คนเยอะมาก เยอะกว่าวันที่มารับอีก ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าไปที่
ปรากฏเขาไม่ให้เข้า
น่าจะไม่ให้หรือเปล่า ที่โอมานแอร์นะคะ
A few inches later.
ตอนนี้เราก็ทำเอารถเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีคุณพี่นะคะ คุณลุงนะคะพาไป โอ้ โอ้ โอ้งานงอกแล้วมึง ที่รักไหวเหรอ ไม่ไหวหรอก ทีละรอบเดี๋ยวหนูช่วย
ได้ไปเลยไปเลยไปไปไป
เอาทีละรอบไหมเดี๋ยวหนู
เออเดี๋ยวไปพักตรงนู้น
โอเค โอเค คันกระจิ้วหนึ่ง
อืม จริงไม่มีรอยเลยแบบ โอ้โห
แล้วดูกระเป๋าเราสิ เราจะพอไหม
กวนไซกูโอจีคองแกงเลี่ยนลูโอพีเอากูโอดาว481เฮา
เมื่อกี้คือเสียง navigation navigator ที่งงๆใช่
ภาษาไทยที่ลิจะพูดภาษาอังกฤษไอ้ภาษาญี่ปุ่น
เราเพิ่งจะ เอารถเช่าแล้วกำลังมุ่งหน้าไปสถานที่ต่อไปซี่แรกสิไม่ใช่ต่อไป
ที่แรกของเราก็คือ
เออ
KinosakiOnsen
ขับต่อไปกูโอดาว 481เฮาอีก 4 กิโลเมตร
ยูฮู เราจะขับกันประมาณสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ
3 ชั่วโมงค่ะ
ตอนนี้กำลัง ทำการทำความเข้าใจกับวิธีการขับรถที่นี่อยู่
ใช่แล้ว
ก็ คุณผู้หญิงของเรา เป็นผู้ขับให้นะครับ
เนี่ย 80ข้างนอก15องศา
ใช่แต่ว่าโดยความที่เราทั้งแบกของทั้งเดินทั้งโลกทั้งทุกสิ่งอย่าง
ใหม่หมักใหม่หมดทุกอย่าง
เราก็เหงื่อแตกได้นะครับ 13 องศา
3 กิโลเมตรที่ทางแยก
ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามี Navigator ของรถเหมือนกันแต่เราไม่ใช้นะครับ เราใช้โน่น
เพราะว่าเราอ่านไม่ออกเลยแล้วเราก็ฟังไม่ออกด้วย
ใช่ แล้วก็มีคนแนะนำว่าให้ใช้ Google Map เราเองดีกว่า เพราะใช้ในนี้งงฮะ
นี่คือการขับรถในญี่ปุ่นไอต่างประเทศครั้งแรกของจำนะคะ
รู้สึกอย่างไรบ้างครับในการขับรถที่ญี่ปุ่น
ตื่นเต้นเพราะว่าหน้าปัดมันเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ของก็ไม่เคยใช้แต่ว่าโอเคส่วนใหญ่มันก็เป็นโตโยต้าที่เราคุ้นชินอยู่แล้ว
และต่างประเทศครั้งแรก
เฮ้ยเข้าอุโมงค์แล้ว
ลอดอุโมงค์แล้ว
เราต้องเปิดไฟป่ะวะ อ๋อไม่ต้องเขามีไฟ ว้าวเข้าอุโมงค์ครั้งแรกของหนู ตอนนี้เราก็อยู่ไหนคะ อยู่ตรงจุดพักรถ
ใช่
ที่ระหว่างทางจะไป Kinosaki Onsen นะคะ อากาศเย็นมาก แต่คนนี้คือเขาบอกว่าไม่เห็นหนาวเลย ซึ่งตอนนี้คือหนาวมากแล้ว
นี่แดดก็ยัง
แดดเปรี้ยงไม่เกี่ยวกับหนาวนี่มันเป็นลม
ลงมาแปรงฟันไหม
ที่รักว่าควรไหม ไปเดินดูก่อนปะล่ะ หรือจะฉี่ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาถ้าแปรงถ้าไหว แต่หนูว่าปวดฉี่ปวดฉี่ก่อน แล้วก็หาอะไรกินแก้ง่วง ไป
ดูกัน
นี่ก็เที่ยงแล้วนะ
กินเลยปะล่ะ
เออนี่ โอ้ นี่มันเป็น เฮ้ย เหมือนที่นั่นเขากินปะ
อืม
ไอ้ที่เขาไปแบบพักรถอะ มีร้านเยอะแยะเลย โอ้
สดจริงด้วย
อ๋อเหรอ โอ้มีไอติมด้วย โอ้ happy แล้วมื้อกลางวัน อ่ะอันนี้ไงชิ้นหนึ่ง330 เยนป่ะ
ใช่จะสั่งมันยังไง
ก็ชี้ได้ไหมบอกเนี่ย วัน นี่เราจะเหมือนจะกินอันที่20เป็นอันที่เรากินกันได้ทั้งคู่นะ 1,000 เยนใช่ เอาแล้วนะครับ แล้วทำยังไงเข้าไป
ต้องใส่แบงค์แล้วแหละ
นี่แบงค์นี่เหรอ นี่ไงมีได้
กินคำเดียวแล้วเดียว
อะไรวะ ชิบหายแล้ว
อืม
หนึ่งหรือสองคนเนาะ
อันเดียว
ไม่เขาเรียกสองหรือหนึ่งสองคืออะไรหนึ่งคืออะไรอ่ะหนึ่งหนึ่งเหรอ
อืม
อ่ะแล้วก็กดเบอร์20อย่างเงี้ยเหรอ
โอเคได้ละอืม
อ่ะแล้วมันก็ทอน9,000ป่ะ
ใช่ แล้วอันนี้ต้องทอน
อ่ะลอง ทอน9,000
เนี่ย
ว้าว
โอ้ของเราถูก
ครบป่ะ โอเค อันนั้นป่ะ ลองดูไปเดินดู นี่คือการมั่วของเรา ใช่ป่ะ โอ้ถูกด้วย
Thank you
thank you
ทำไงดี
อันโน้นหรืออันนี้ หรืออันนี้โอ้อันนั้นมีคนนั่งด้วยว่ะ อันนี้โอเค นั่งด้วยกันนะ
อืม
มาแล้ว
โอยากิ
ทาโกยากิกับข้า
เคอรี่ปัง
เคอรี่เคอรี่เลยนะ
เคอรี่ปัง
เคอรี่ปังมา นี่คือข้าวมื้อแรกของเราที่ญี่ปุ่น ไปกินกันเลย ดูสิ ขนมคือน่ารักสุด ตอนนี้กำลังหาของกินเพื่อ
ต้องแถว
ประวิงเวลา2 ชั่วโมงของเราในการขับรถ โอ้ย โอ้ย
2,160 เยน มือถือก็ได้จิ้ม
โร อืม
อันนี้เป็นรสพุดดิ้งหรือเปล่า
พุดดิ้งน่ากินมาก จากปกติก็เป็นคนไม่ค่อยกินขนมนะ แต่เห็นแบบนี้ก็คือทุกอย่างน่ากินไปหมดเลย อันนี้กำลังเป็น choice ที่ดีลูกอม อันนี้น่าจะจี๊ดปะ
เออ กีวี มะนาว
โดนไหมเอาอันนึงก็ได้
ได้อันนี้ก็เลมอนเลยเอาเป็นกัมมี่
กัมมี่ กัมมี่นี่คือไม่ใช่แบบหมากฝรั่งใช่ไหม
ก็เป็นเหมือนจอลลี่แบร์
อ๋อ จอลลี่แบร์ก็น่ากินนะ
อันไหน
หมายถึงว่า gummy เนี่ยเพราะหนูชอบแบบ
เอาปะล่ะ
เอา gummy ดีกว่า เป็นไฟรสเนื้อ ก็น่าโดนนะ
ผมเอาตังค์ มาลอง
เอาไปลองอันนึงได้ไหม
เออ
เย้เป็นไฟรสเนื้อ อู้มันดูน่ากินไปหมดเลยเนาะ สนใจไหมเอาแบบเอาไปกิน
นี่ เอาข้างล่างไหม สองถ้วย
เอาปะล่ะ
ใช่ปะ
สองถ้วยใช่
ลอง
แต่เดี๋ยวอร่อยเดี๋ยวค่อยไป
โกเบพุดดิ้ง
ซื้อกลับบ้านโกเบพุดดิ้ง อันนี้เราโดนไปแล้วนะคะ ใช่ แล้วเราจะกินทุกอย่างวันนี้ไม่ได้นะ
手をつないで走ってゆこう。海の向こうへ。二人の声が響いてる。終わらない夏のメモリー。
เล่าประสบการณ์การออนเซ็นครั้งแรก
กัน ครั้งแรก
เรากำลังจะไปอาบน้ำไง